จากการที่ AirAsia พัฒนาอย่างไม่หยุดนิ่งในแต่ละปี ทำให้เรายังคงเป็นผู้นำสายการบินราคาประหยัด ที่สร้างสิ่งใหม่ๆและความตื่นตาตื่นใจให้กับทุกคนอยู่เสมอ จนได้รับการยอมรับเป็นสายการบินราคาประหยัดที่ดีที่สุดในโลก ต่อจากนี้ AirAsia จะยังคงเดินหน้าต่อไปด้วยรากฐานที่มั่นคงตามแผนที่วางไว้ การเพิ่มความถี่บินและเส้นทางบินใหม่ โดยเฉพาะในตลาดประเทศจีน อินโดจีน ซึ่งเป็นตลาดที่มีประชากรมากที่สุด และเติบโตอย่างรวดเร็ว รวมทั้งเส้นทางบินภายในประเทศที่มีศักยภาพพร้อม การพัฒนาคุณภาพบริการที่เน้นความสนุกสนานและเป็นกันเอง เพื่อให้ทุกคนได้รับประสบการณ์ที่ดีในการเดินทาง วันนี้เรายังคงเดินหน้าตามแผนการดำเนินงานที่วางไว้ บริหารจัดการอย่างมีประสิทธิภาพ เติบโตอย่างมั่นคง พร้อมสร้างความมั่นใจ เพื่อยึดมั่นปณิธานให้ใครๆก็บินได้อย่างแท้จริง